โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหลมื้อนี้กันมาเฮือนลุงน้อยกับเพื่อนลาตี้พ่อแม่พี่น้องหลังจากทีม มามื้อนั้นกับเพื่อนลาตี้กับอายพามีเพิ่นกะ มาเป็นเถื่อที่สองเถื่อนี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นแนวใดโดยพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยกะ ไปหาทางเพื่อนลาตีเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย สบายดีเสี่ยว
สบายดี
<laughs> สบายดีเสี่ยว
โดยเดี๋ยวคอยสบายดีเพิ่นก่อนบัดนี้ให้ข่อย
อันนี้ก็ โดยพ่อแม่พี่น้องเขาไปกันเลย มาบัดนี้เห็ดหัวเห็ดหาวเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนเพิ่นก็งามขนาดทางน้องแหละเห็นในหนึ่งก็ยังไหวงามงาม
เพิ่นพูดเพิ่นก็ต้องแช่น้ำก่อนพี่น้อง
ได้คุ้มอันนี้แล้วเนาะ
แช่น้ำก่อนแล้วพูด
ผู้ งามได้เหือนเรา
ถามว่าเฮาบ่แช่ก็คือแบบดินอันนี้นะมันแข็งเนาะดินแข็ง มันเป็นดิน ดิน ปลูกผักอันนั้นก็จะเป็นจังไดเพราะว่าลุงเพิ่นก็ยังบ่ทันปลูกผักเทื่อ
สิปลูกหยังได้เนาะนี่
พี่น้องลูกสาวเพิ่นเนาะ
โดยสบายดี
โดยสบายดี พี่น้อง สองนาทีเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะนี่เนาะ โดยมาหาพี่ก็ได้เพิ่นนะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย สื่อว่าจังไดเนาะ
ชื่อหม่อม
โอ้สื่อหมอมพี่น้อง <laughs> นาหักเนาะนาหักคือสื่อ
ม่วนเด้ชื่อก็ได้
<laughs> ม่วนบ่
ชื่อข่อยแล้วบ่ม่วน
โดย มาเป็นครั้งแรกเลยบ่นี่
โดย
โอ้ โดยทั้งลุงเพิ่นก็มาเลยพี่น้องสบายดีลุงน้อย
เอาสบายดีเด้อ
โดยเอาไม้มาเห็นยังนี่
นี่จะเฮ็ดละครัวนี่แหละนี่
ขุดอันนี้ก่อนแล้วเนาะ
โดยลูกสาวคุดนั้น
โอ้ลูกสาวขุดถาพี่น้อง
คุ้ม
<laughs> โดย มาทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องกันนี้จ้ะ ลูกสาวเพิ่นเป็นคนขุดขุม ต้องสีแข็ง วันนี้มาเยี่ยมยามทางพ่อบ่
แข็งเติบและใส่น้ำ
โดยมาหาพ่อแม่
โดยดนๆมาเถื่อบ่หรือว่าอาทิตย์หนึ่งมาเถื่อหนึ่ง
ก็โดนๆมาเทื่อประมาณบางทีก็โดนเติบ
เลยพี่น้องเพราะว่ามาแต่ละเถื่อก็บ่ค่อยเห็นกันเนาะ
แม่น
โดย ยังเรียนอยู่บ่
แม่นยังเรียน
อยู่ม.ใดแล้ว
ม.
โอ้ม.5เลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ ก็ยังดีกว่าน้องราตรีได้เนาะบ่ได้เรียน <laughs> โดยเพิ่นบ่รุดบ่ลื่นกันเนาะ ข่อยก็ประมาณ
หนึ่งสอง
17 ปีปลายๆเนาะ โดย แบบซุมื้อนี้ก็มีแต่เรียนอย่างเดียวบ่หรือว่าจั่งใด
เรียนแล้วก็เฮ็ดเวียกไปนำ
เฮ็ดเรื่องหยังน่ะ
ประมาณล้างถ้วย ไปล้างถ้วยให้อาจารย์
โอ้ล้างถ้วยให้อาจารย์แบบว่าที่เพิ่นเป็นอันนะคะบ่อาจารย์ครูเฮานี่
โดย
พี่น้อง เพิ่นให้มื้อเท่าใดน่ะ
หนักน้ำหนักน้ำ
วัน 30
โอ้วัน30,000พ่อแม่พี่น้องเนาะ เงินไทยเฮาก็60 บาท โอ้แบบไปทุกมื้อบ่
ไปประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์
แบบว่าวันที่พักแล้วก็ไปล้างจาน
โดย
โอ้โดยพี่น้องคือกับน้องราตรีแต่เก่าคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ค่ายแต่ให้ วันละ30เนาะ
แม่น
แต่เก่าไปหาล้างนี่เพิ่นให้วันหนึ่ง15,000หนึ่ง <laughs> โดย กะ
อยู่นำป้า อยู่อาศัยนำเพิ่น
โอ้โดยไปไว้อยู่น้ำป่าในเมืองบ่
แม่น ก็บ่ได้อยู่ในเมือง อยู่นอกเมืองนี่แหละ
โดย <laughs> ก็เห็นเป็นครั้งแรกนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
หลักเจ็ดบ้านอุดมวิไล
หลักเจ็ดพี่น้องอยู่อุดมวิไลแถวสวรรณเขตเฮาแหละเนาะอยู่แถวตลาดหลักแปดพี่น้อง กับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามทางพ่อกับแม่
แม่น
โดย <laughs> พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็ขุดซอยพ่อนั่งลง
เช้านี่บ่อันนั้นได้ลุงน้อยอัน ขุดต่ออันนั้นเด้
โอ
ต่อ้ไม้ให้ใช้
ค่อยขึ้นมาพี่ก็ได้
โดยขุดต่อไม้ออก
โดย
เขาคิดว่า
มันโหสู้กันหมด
เราสิขุดปลูกอันนั้นจะเห็นละคู่อัน
มาใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง ใครแต่เฮาแช่น้ำแล้วพอขุดได้เนาะ
โดยจะเอาไม้หัวเก่าอยู่ทั้งนั้นน้อยคนมาเนี่ย ปลูกมะเขือมะแข้งทางนอกทางนั้นแล้วปลูกผัก
เลย หัวนะแล้วมือได้นะ
ยังโหน้อยกะมาเทื่อก็
เพราะว่าอันหัวอันที่ว่าหัวเฮือนนี่นะอ้อมเฮือนนี่
ไป แล้วว่าง มือว่างเขาจะมือลังนี่นะ
โอ้โดย
เฮ็ดจนทำมืดกับบาเทนะ
<laughs> ไอเทมันมาซอยบ่
แม่และเพิ่นและทั้งตอกทั้งยังงมมืดและใต้ไผ่และ บาเทนะ
โดย
อันนี้ก็คือโหลดแล้วคอยคิดว่า โหลดแล้วนะฮะ
หลุดอันเจ้าของแบ่เพิ่นถึงมาผากเนี่ย
โดยแม่นแหละ นี่แหละคุณนี่อาหาร
อ้าวอีหยังอะนะ คือได้ยินเสียงแบะอยู่ใส่อยู่ในน้ำ
นั่นแบ่เพิ่นนั่นน่ะเด้ มันไปทางป่าเด้ โดยลูกมาขุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอยเนาะ
เพิ่นก็ โดย
โดยมีความสุขพี่น้อง บางมื้อก็เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
ป้าเปิดเตาไฟก็เห็นเป็นคุ้มลงเลยเนาะ
แต่ว่าอ้อมหัวนี่ทางไอเทพ
ไอ้เทเพิ่นช่วยหมดแล้วเพิ่นครัวช่วยหมด เฮ็ดนำกันหมดทั้งดินทั้งตอกและเพิ่น
โดย
งมมืดแล้วกับมาเทนะ
ซอยกันเนาะ
โดยป้าเจ้าแม่ แล้วบ้านนี้เฮือนครัวก็ คนมาซ่อมบ้านนี้
ก็มื้อนี้ก็มีแต่มาเฮ็ดหม้องปลูกผักเนาะ
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วปลอกตกเต็กอะไรก็จงไว้ทางย่างพี่น้องลูกหลานเอาน้ำเอาใน
เพราะว่าบางคนก็เพิ่นมาตักน้ำเนาะ
เออจะพอนี้ แม่แล้ว
ก็ต้องย่างลงไปทางใน
ไปหมด ยาก
เลยได้หยังกินตอนเที่ยง
ป้าได้ลูกสาวให้แล้วก็ป้าแล้วก็
โอ้โดย มีลูก
แจวบักเล่นนั่นแหละแล้วก็ มีข้าวเม่าก็กินบ่ได้มันแข็งใส่ตู้เย็น มันอันนั้นมากทั้งหมดมาต้นมันแก้วมาต้นแน่
โดย เพิ่นอัน
เออได้แล้วลูก
เอาของอยู่ของกินมาฝากพ่อพี่น้อง
โดย
มันอิหยัง ปลูกเพราะว่าเพิ่นขุดใส่ดินเนาะก็ภายในได้อยู่
นี่ก็เอาเลยแล้วบางทีนะลูกเอาเลยน้ำมันอายมันก็ลูก เลยพอนะก็เอาเลย เลยน้ำมันจากที่นี่ขอบใจเพิ่นนะลูกนะ ลูกก็คุ้มไม่มาตะกี้ มาเด้อเพิ่นได้เห็นเด้อ
โดย
ส่งมา
กะมา
มา
อืม
แล้วเนาะถ้าเพิ่นมาอันตลอดกะมาหลิ้นนำหั้นแหละอยู่ใกล้กัน
ส่งมาแล้วบัดนี้ มาก็ดีใจเห็นพ่อแม่อยู่คักแล้วก็
โดยก็ดีใจนำแหล้วเนาะ
เออดีใจแล้วนอนชนะเจ้าซื้อให้นั่นแหละ <laughs> ชาวลาวแล้วกัน
โดย
นะเห็นได้ ลูกขึ้นฮอดอยู่หั่นแหล้วพ่อแม่ก็เห็นว่ามันบ่มีเด้อยู่คนละบ่อนละติเอ้ย
โดยแบบ
พาลูกไปนี่ปักชันแน่อยู่รับจ้าง
เอา แบบว่ามันบ
เวียงจันทน์แน่นี่
่ เพียงพอเนาะ
โดย
คือแบบ
พาลูกไปนะ
อะไร
เออ
เฮาแต่เก่าคือกันแบบไปหารับจ้างเพิ่นหั้นนะก็ได้อยู่นำเพิ่นแต่บ่มีรถเที่ยว
แม่นแหละ
ก็ต้องเฮ็ด
ไป ซ้ำ
คิดฮอดส่ำใดก็อดเอาเนาะ
แม่ขึ้นฮอดนั่นลูกอันได้เท่าไรก็ละกีบละบาทก็ไปให้ลูก
อืม
เฮียน50หรือว่า20 30ให้ลูกแล้ว
โดย ดินก็แข็งหน่อยหนึ่งต้องได้แช่น้ำ
แล้วก็บ่งามๆหนึ่งเฮือนก็ได้
โดยขอบใจเด้อทะเลเออ
เอ้าก็งามหั้นแหละนี่
โอ้ยเป็นยอดเพิ่นกับ เอาเท่ละที่พามีนี่แหละ
เฮาก็ โดย
ดีใจแล้ว
ดีใจนำคือกัน
ครับเพิ่นให้ง่ายครับเจอก็ง่ายไปเลยเฮ็ดได้ จำเป็นนอนละติเนาะ
โดยบ่แม่นดินเฮา
นอนไปงุ่มไปเลยนะ
เพิ่นให้ย้ายก็ย้ายเพิ่นให้อยู่ก็อยู่
อันนี้หน่อยหน่อยเฮ็ดสวนนี่ถ้าใจจะฮอดพุ่นแล้วน้ำพุ่นแล้วหิวขึ้นมาโลก
โดย
พอตันทางหมู่ตั้งแล้วก็น้ำสั่งนั่นยังไงนะ
โดย
หน่อยเฮ็ดเอาไปซำนี้ทางในก็เฮ็ดชนผักกาดผักบัวผักหอมนะ
โอ้ผักกาดอิหยังก็สิปลูกเนาะ
อืม
แม่นแหละผักกาดผักบัวแล้วแนวเฮ็ดมักเฮ็ดแจ่วเด้
โดย
เออปลูกหมดเพิ่นซื้อมาให้แล้ว เทซื้อมาให้แล้ว7-8ถุง
แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดหัวก่อน
โดยเทก่อน
อย่างแรกเลย
เฮ็ดหัวปลูกผัก
พี่น้องเพิ่นก็ขุดเนาะขุดขุมให้พ่อพ่อก็เป็นคน
ฝัง
ทาง เอาใหม่เนาะ
เฮาคือเว้าบ่คือกัน ก็เว้าผัง ฝังเพิ่น
ก็พักนั่นแหละ
<laughs>
ขุดเลิกเติบบ่
เออพอแล้วสนิ
พอมันอยู่แน่
พอแล้วไปมาหัวทั้งเทิงเลยสิคนมาเทละน้อยละตีเอ้ย
โดยมาก
เอาหัวเก่าทั้งเทิงได้ลายๆเห็นบ่
อยู่พุ่นก็ยังมากบ่แล้วบ่ลงน้อย
บ่ได้แล้วเลยบ้านนี่ก็บ่สบายลุงน้อยน่ะเป็นไข้น้อยหนึ่งกินยาหมด
อืม ซุมื้อไข้แน่บ่บัดนี้
ไข้แน่ไข้วัดนะเจ็บหัวนี่กับ
โดย
นี่แหละ
บรรยากาศก็หนาวๆพี่น้อง
ลม
ลมๆนะลมๆทางหนาวแล้วเนาะลุงเนาะ
เออทั้งลมทั้งหนาวอันเดียวกันเลย
ก็ให้เพิ่นหัวอีกแล้วบัดนี้
เออ หนาวแล้วลมหัวลมหนาวอันเดียวกันนั่นแหละ
ขุดขุมเฮ็ด สวนผักพี่น้อง ต้องเราก็ต้องหาแนวอัดเสียงก่อนเนาะจังปลูกได้
หัวลุงน้อยสิเอาหัวเก่าแล้วมาเสริมแล้วก็มัดเครือจะนาง
โดย
อืม
ทีๆแหละ หัว มาเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ว่างมื้อเช้านี่ต่อโคกแม่นี่
โดย
ของแม่เตะนั่นนะ
แล้ว
คอกแบ่อัน
โคกแม่ของลุงบังนั่นแหละเลี้ยงให้เพิ่นแล้วลุ
โอ้
คอกแบ่อันเพิ่นเลี้ยงให้หั้นนะเนาะ
งน้อยจ้ะ
ยามกลางคืนกะแบ่มากกะพอได้ส้น
อืม
แม่นละ มันตกเป็นหัวเข้าหันแล้ว
โดย เพิ่นขุด
ไปตัวนั้นลูก ไปที่
แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเสร็จเรียบร้อย
แล้วมันหมดรักแล้วเด้
ทางนี้ได้แบบนี้
บ่แล้วมันหมดรักแล้ว มันจะไปทำไม
โอ้
หมดเด้มันจะรักเก่า เปิดแล้ว
ได้แล้วมันบ่แข็งมันบ่เลิกกันได้ก็ได้
ในนี้ใกล้ๆก็มีอันน้องสาสองน้อง
ไม่ก็ไม่ตายแล้วเอามาแต่เทิงผมบ่ลุงหน่อย
โดย
โอ้โดย
เอามาแต่เทิงอันเก่าแล้วยังลายนะคือจะเพิ่นนั่นแหละสุดเจงตา
เอามาจากอันนั้นพู
มาตัดนะ
ใครแต่หัวเพื่อนนี่ยังก็แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ก็ ใครเนี่ยแล้วบัดนี้เฮ็ดแต่สวนผัก เฮ็ดแล้วก็ เฮ็ดนาดีได้พี่น้องเนาะได้
มาบัดนี้มีหัวมีหาว ผักอะไรบาน เป็นเอิดเติดเลยพ่อแม่พี่น้องเฮือนเราก็ได้
น้อยด้านในว่ามันจ้า
ถ้าน้องไหลก็บ่มีแนว บ่มีแนวสิถามลาวซ้ำ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดหัวลูกสาวเพิ่น ลุงน้อยเพิ่นก็ได้
พอแล้วมันหมดคนละตรงนี้
เบิดรักแล้ว
ไม่เจ็บนะ
โดยก็พักผ่อนก่อนนั่นแหละเนาะไปเอาไงนะ
ไปเขาในเขาแล้ว ท่านพ่อเอื้อเขามา ล้างมือกัน พี่น้ำไม่ถูกนี่
ทางเขาอันนี้โถปักหยังเนาะนี่
แขนเห็นก่อนจะพุดให้จังหน่อย ลุงเพิ่นถอกน้ำใส่
อืม
เวลาขุดก็สบายเนี่ยนะเนาะ
โดย
มันยังบ่แข็ง
เอาที่คุย
น้อยเพิ่นก็สิพาลูกไปพักผ่อนก่อนเนาะ
นะเขาในแล้วมัน หมดลักเลยละตี
รักเบิดแล้วนะ
มือหนาพอละ
ด้วย
ไปแล้วเขานั่งในวันนี้
ทางอันป่าหมู่เพิ่นก็นั่งอยู่ในพุ่นเนาะพี่น้องไอ้ปะพี่น้องมันเข้าไปทางในพุ่นเลยเนาะ
โดย
ไปไปไป
ไป ไป พักผ่อนก่อน สบายดีทางกลางก่อนพี่น้องสบายดี
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง
<laughs>
โดยเห็ดยังกิน
โอ้ปิ่ง
ปลาดุก
โอ
ปลาดุก
นะมีอาหารแล้ว
้พี่น้อง
อ้าตะ
สื่อมาใหายเด้
ปิ้งปลาดุกเนาะ
อ้าหอมๆเลยผมมีพี่น้อง
มาพี่ก่อนเนาะมานั่งอยู่
แน่ค่อยว่าสินั่ง ดึงไปซะแล้ว
ที่ก็ได้
นั่งทางใดก็ได้เนาะ นั่งนำกันนั่นแหละมาพักผ่อน
โทษนั่นแหละนางฟังคุณชื่อ
พุดอัน
หึ
พุดคุ้มมาไม่เมื่อย นั่งพักผ่อนกินน้ำก่อนพี่น้อง
มีห่มต้นมะขาม
อ๋อได้เตียงอันนี้มาเลยเนาะวันนี้เขาก็เห็นได้นี่
โดย เฮ็ดเตียงแล้ววาดชื่นนี่ละตี
โดย
เตียงเก่านี่แหละย้ายไปย้ายมาอยู่ ตอกกับป้าเจ้าแน่นและเอาเทเพิ่นมาก็เพิ่นก็อีกเทิงก็เลยขัดอะไรขัดอะไร
ปีหน้ามาน้องค่ะ
ค่อยบ่คัก
เมื่อน้ำเอ้ยก็ได้ลูก
6 โมงแล้วพี่น้องเลย
เดี๋ยวได้ ให้เอ้ยละตีมาส่งบ่มีรถเป็นสิ
เอาบัตรเพิ่นว่ามาเนี่ยได้สะ
อ้ายมาส่งบอกมีรถ
อืม
อ้ายมาส่ง
โดยอ้ายแท้ๆนี่บ่
อ้ายผู้เดียวและผู้ชาย
แม่น
เพิ่น
อืม
ยังเฮียนบ่
เรียนม.6
อ๋อเฮียนคือกัน
โอ้มาส่งไปเรียกเพิ่นเพิ่นก็พาไปเรียกเพิ่นมาที่แล้วก็ไปหาเงินพิเศษ
โดย แต่ว่า หาเงินพิเศษ
ไปแบกเครื่องไปของให้เขาหั่นแหละ
อืม
พอได้เงินเฮียนเนาะ
พอได้เงินซื้อเฮียนซื้อกินซื้อยา
โดย
มากันปั้นในนอกชาวพันไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
ปันกันเนาะ
โดนๆให้เท่านึงบ่ได้ให้กับมือได้
อืม
ชาวพันกีบอ้ายให้นะ
โดย
6 โมงถึงแล้วมาหา6 โมงเมื่อมานี่ได้มาเห็นตัวจริงเสียงจริง เพิ่นก็น่ารักนะพี่น้องเนาะ
<laughs> หยอกเอาหยอกเอาอยู่เนาะ
เอาหน้าห่างแล้วเพิ่นยิ้มตลอด
อารมณ์ดีนะว้าว
ลุงหน่อยก็ตอนแรกนี่สิไปไสตอนแรกอยู่บ่
ตรงนั้นนี่บอกก็ไปหาแม่แล้วขับมือจังหน่อยแม่มาแล้วก็ไปหามาแล้วก็ไล่เขาคอกเขาแหล้ว
อืม
โดยค่ำแล้วก็ไปหาแบะมาไล่เขาคอกเลยเนาะ
โดย
อืม
โดยตอนนี้เป็นกับพาลูกมาพักผ่อนก่อนขุดคุ้มพี่น้องทางคุณแล้วเนาะคุ้ม ลักบัว ลักบัวเฮ็ดสวนผัก ก็ประมาณนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อโดยสบายดีลุง
เออสบายดี
โดย
สบายดีผู้วง
สบายดี
โดย
ข่อยกับสิจบคลิปคือกันแหล้ว <laughs> อ่ะสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โดย อ่ะสบายดีทาง โดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มายามทำลุงน้อยเพิ่นกะ ทางลูกสาวมาเยี่ยมเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็แบบไปเฮียนอยู่นำป่าอยู่ในเมืองเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าน้องแหล่เฮ็ดแนวใดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอย รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้